สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผม win like aot t2 นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นั่นเองนะครับ บอกไอ้สัส อืม โอเค มา ว้าว map นี้แหละผมจะรีวิวนั่นก็คือ map ผจญภัยประจายประจายพลหรือกูจะแหลก เพราะโทรศัพท์เครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะ frame rate ต่ำมาก ต่ำจริงนะเวลาผมเล่นแบบผมเล่นแบบแนว tycoon เว้ย นี่ไง frame rate โคตรต่ำเลย แต่ก็ดีนะมันอัพได้อะ ก็คือผมจะทำอีก เอาคลิปหนึ่งมาต่อเว้ยแต่ว่ายูไลน์แม่งไม่ให้เกินห้านาที สัตว์ ไม่ไม่ให้เกินห้านาที แล้วกูจะอัพโหลดยังไง อ่าโคตรค้างที่จะแหลกใช่ไหมเฮ้ยไซบอกหน้าหน้าขานั้นไม่ยังไงน่ะ ปกติเขาจะให้ใส่ครบชุดเลยไม่ใช่เหรอเขาไม่ให้แยกขาแยกแขน ฮะ มันทำไปได้ยังไงน่ะ อ๋อลืมไปว่ามันมีแขนนั่นน่ะนี่หว่า ไอ้นาย jobs jobs Jesus ถ้าเกิดใครอยาก add ชื่อผมนะครับ add มาได้เลยเดี๋ยวผมจะ กูคัดลอกลิงก์แบบไม่ได้ เออ เดี๋ยวผมจะแล้วใครกับกระโดดกระโดดอย่างนั้นวะ ผมจะแต่งตัวเป็น skin อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไอ้นั่น เดี๋ยวบอกชื่อให้นะครับ ใครจะมาผลักผมไม่ให้ ไม่ให้ผลัก ตายซะไอ้พวก noob ทำไมชายคนนั้นเขารู้สึกว่าเขาจะ warp กลับมา warp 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 เขาโปรปะเนี่ย ผมก็วาร์ปโปรไปเรื่อย เพื่อนมันไม่ใช่เวลามาแข่งรถโกคาร์ทนะเพื่อนเวลาหนีเข้าใจไหม นุ่นฟ้ามืดมาแล้วนะเพื่อนน่ะ เราจะอยู่ในนี้ โอ้โหเสียงแบบนี้ ชัดเจน โอ้โหน่ากลัวไอ้สัตว์ โอ้ my lord my bro แล้วกูจะอัพโหลดยังไงวะถ้าเกิด YouTube ไม่ให้ยาวเกินฮะเอ้ยถ้าเกิดไลน์ไม่ให้ยาวเยอะเกินห้านาทีแล้วกูจะอัพโหลดในเครื่องนั้นได้ยังไงวะ ไม่ผู้ติดตามเครื่องนี้กูค่อนข้างที่จะน้อยอยู่ด้วย อ่าสัตว์ เฮ้ย เป็นไงผมไม่มีวันเป็นอะไรอะครับเพราะว่าผมจะอยู่แบบเนี้ย เฮ้ยเพื่อนมันไง epic ปะล่ะ Epic อะ Hey guys Hey guys Hey guys Hey เฮ้ยมึงอย่ามาปีนคนอื่นดิไอ้ตูด กูขอให้มึงตายเร็วๆนี้ มึงอย่ามาปีนกูดิ Hey guys Hey guys Hey guys เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ทำการทำคลิปใน Roblox Oh my god อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นหน่วย อะไรเนี่ย จะมาจับผมข้อหาอะไรผมผิดอะไรนี่ ผมปิดอะไรนี่ อย่ามายุ่ง ผมไม่ได้ไปนู่นไปจับช่องเอนเดอร์ไปนู่นเขาทำคลิปเกี่ยวกับลุ เขาทำคลิปเกี่ยวกับลุงนะ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลย อย่ามาจับผม ไอ้ไง ไอ้พวกหนูแบบไปขี่รถโกคาร์ทกันเป็นไงเนี่ยมึงหนาวตายไปดิมึงก็แค่หาที่กันบังอย่างเงี้ย ต่อให้มึงจะเป็นต้นต้นไม้ที่มันแบบไม่มีอะไรเลย ต่อให้มึงมีที่กันบังอย่างเงี้ย มึงก็หายหนาวได้เลย ว้าว เออเดี๋ยวชื่อกูอยู่ไหนวะ W I N นะ W I N K I O O A S What ชื่อผมอยู่ไหนวะ อ่ะ หายเลยชื่อกู เฮ้ย มีใครแต่งตัวเป็นอัศวินด้วยวะ นี่ไงหน่วย เอ็ม ที เอฟ นี่ไง W โอ้โห ชื่อกูหรือว่าอะไรวะเนี่ย อืม รู้สึกว่ารหัสผ่านผมก็เป็นชื่อ หา นี่มันศูนย์ Roblox Roblox ปุ๊บ นี่มันที่พัฒนาเกม Roblox นี่หว่า ว้าวโทรศัพท์อีกเครื่องนึงดังแล้ว อะไรเกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นมีอะไรเลย อย่าบอกนะว่าน้ำท่วมอ่ะ สึนามิมาเหรอเพื่อน ไปเร็วหาที่สูงกันเลย Let's Let we go ไม่ใช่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  Let we go นี่บอกนะว่าฟ้าผ่า ใช่ไหม หรืออะไรผมขอ โอ้โห ใส่แจ้วเลยทำไมผมออกมาข้างนอกทำไมมันถึงดูมืดๆวะ เอ we go ว้าว เอาใหม่ เฮ้ย เดี๋ยวไฟไหม้ ไฟไหม้ ไม่ไฟเพื่อนไฟ ไม่ไฟ ไม่ไฟ เพื่อนไม่ไฟ ไม่ไฟ เพื่อนไม่ไฟ เร็วๆรีบหนี เร็วๆรีบหนี เดี๋ยวขอปิดเครื่องอีกเครื่องหนึ่งก่อนแม่งลายดังเกินไป โอเค เพื่อนไม่ไฟเร็วๆเพื่อนไม่ไฟหนีหนีหนี หนีหนี หนีเพื่อนลาวาลาวา เพื่อนมึงไม่ควรที่จะออกไปข้างนอกนะเพื่อนเอาจริงๆแล้วอะ เออเราว่าเราควรที่จะออกมาจากข้างนอกนะ อ้าไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟ เพื่อนนะก็ก็อยู่ตรงที่มันเป็นต้นไม้สิเพื่อนมันจะปลอดภัยกว่านะ เราก็จะเต้นเข้าไป จ้าจ้า นี่ก็คือท่าเดินของผมนั่นเอง เฮ้ยโอ้ใครกระโดดลงมาวะมึงตายไหมน่ะ อุ้ยเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนใช้ลูกโป่งฮีเพื่อนใช้ลูกโป่งฮีเลียมแล้วเพื่อนก็ชนะพอดีก่อนที่มึงจะตายอ่ะน่าสงสาร ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาก็ต้องรีตัวเองด้วยแบบ เวลาเลือดลดแล้วเขาก็ต้องรีตัวเองเพื่อให้ตัวเองตายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ ก็ไม่เข้าใจเขาจริงๆ ว่าจะทำไปเพื่ออะไร ผมใช้เออไอ้ที่มันเป็นแอปเป็นตัว เอ็ม นะครับก็เลยอัดได้จริงๆแล้วมันใช้อัดอะไรก็ได้นะครับเผื่อใครถาม Shut up shut up เพลงติดลิขสิทธิ์ปะวะ ไม่มีนี่หว่าเพลง What a shut up เพลงมึงติดลิขสิทธิ์เปล่ากูไม่รู้อะแต่กูห่วงไว้ก่อนอะ กูคือพี่คชาเวอร์ชันสอง เฮ้ยเพื่อนอย่างนี้มันอย่าบอกนะว่า พายุหิมะอะ บาด้ามันจะไปเป็นได้ไงสองครั้งล่ะ บางทีมันอาจจะเป็นก็ได้นะเพื่อนแล้วกูก็ตัวใหญ่แล้วกูก็เข้าบ้านมาแบบในการทะลุหน้าต่าง เอวิเกิล เพื่อนมันคืออะไรกันแน่บอกโอ้โหพายุหิมะ เชนจัดชัดเจน กูนึกว่าใส่โคนน่ะ เอวิเกิล What อือหือ ถ้าเกิดผมเจออย่างนี้จริงๆผมก็วิ่งนะฮะตามัน ลองเปิดเพลงดิว่ามันติดลิขสิทธิ์ปะวะ มีใครมีแมปอะไรก็แนะนำผมก็มาแนะนำได้นะครับ เอาประมาณนี้ มันก็แค่มันอยู่ก็แค่มันอยู่ตรงผนังแค่นี้เอง Shut up เสียงดังเกินไป กูจามด้วยเลยเนี่ย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย เป็นแบบที่ดีมาก